การบริหารราชการสมัยสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรหรือรัฐในอดีตที่มีศูนย์กลางตั้งอยู่ที่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยม ปัจจุบันอยู่เขตภาคเหนือตอนล่างแถบจังหวัดสุโขทัยและกำแพงเพชร มีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ถึงช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 หรือราว 201 ปี โดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์องค์แรก อาณาจักรสุโขทัยมีการปกครองแบบอำนาจนำสูงสุดอยู่ที่พระมหากษัตริย์ หรือเป็นแบบสมบูรณาสิทธิราชย์ มีกษัตริย์ทั้งสิ้น 9 พระองค์ แบ่งเป็น 6 พระองค์แรกอยู่ในช่วงเป็นรัฐอิสระ และ 3 พระองค์สุดท้าย เป็นช่วงที่ขึ้นกับอาณาจักรอยุธยา รูปแบบการปกครองของสามารถแบ่งได้เป็น 2 ระยะตามความเจริญของอาณาจักรดังนี้ 1. การปกครองในช่วงสุโขทัยตอนต้น เป็นช่วงที่ขอบเขตอำนาจของสุโขทัยยังไม่แผ่ขยายมากนัก การปกครองจะเป็นแบบปิตุราชา หรือราชาธิปไตย หรือบ้างก็เรียกว่าพ่อปกครองลูก ซึ่งเกิดจากการสันนิษฐานจากถ้อยคำในศิลาจารึกหลักที่ 1 และหลักที่ 2 ของพ่อขุนรามคำแหง ที่มีการใช้คำว่า พ่อขุน เป็นคำนำหน้ากษัตริย์ โดยกษัตริย์จะโปรดให้สร้างกระดิ่ง แขวนไว้หน้าพระราชวัง เพื่อให้ประชาชนมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ หรือให้ช่วยตัดสินว่าความ แต่นักประวัติศาสตร์บางกระแสก็เสนอว่า หลักฐานเพียงคำว่า พ่อขุนมีอาจด่วนสรุปได้ว่า สุโขทัยตอนต้นมีการปกครองแบบปิตุราชา เนื่องจากพ่อขุนที่ใช้เรียกนามกษัตริย์จะใช้เรียกกันในบรรดา พระประยูรญาติชั้นลูกหลาน และข้าราชบริพารเท่านั้น เป็นความสัมพันธ์แบบพ่อขุนลูกขุน ไม่รวม เอาบรรดาไพร่หรือทาสมานับญาติโดยเด็ดขาด ส่วนบรรดาสามัญชน ทั่วไปจะเรียกกษัตริย์ 2. การปกครองในช่วงสุโขทัยตอนกลางและตอนปลาย เป็นช่วงที่ขอบเขตของสุโขทัยเริ่มแผ่ขยายมากขึ้น ประชาชนเริ่มมากขึ้น จึงจำเป็นต้องใช้รูปแบบการบริหารบ้านเมืองที่มีระบบมากขึ้น ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาเริ่มแผ่อำนาจแทรกแซง พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย จึงดำริให้ใช้การปกครองแบบธรรมราชา หรือกษัตริย์มีหน้าที่ดูแลกองทัพทหารและส่งขุนนางไป ปกครองหัวเมืองภายใต้การปกครองอื่นๆ พร้อมกับการทำนุบำรุงพระศาสนาให้รุ่งเรือง ซึ่งระบบการปกครองที่ใช้ในสุโขทัยตอนกลางและตอนปลายนั้นมีโครงสร้างดังนี้ เมืองราชธานี เป็นศูนย์กลางทางการปกครอง เศรษฐกิจ สังคม ศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี ซึ่งก็คือเมืองสุโขทัย มีพระมหากษัตริย์ปกครองเอง หัวเมืองชั้นใน เมืองลูกหลวง หรือเมืองหน้าด่าน อยู่ล้อมรอบสี่ทิศของเมืองราชธานี ได้แก่ เมืองศรีสัชนาลัย เมืองนครชุม กำแพงเพชร เมืองสอนองแคว พิษณุโลก และเมืองสลวงพิจิตร ผู้ปกครองคือเจ้านายเชื้อพระวงศ์ที่ถูกส่งจากสุโขทัย หัวเมืองชั้นนอก เมืองพระยามหานคร ห่างจากหัวเมืองชั้นในออกไป แก่ เมืองพระบาง นครสวรรค์ เมืองเชียงทอง และเมืองบางพาน ในเขตจังหวัดตาก ผู้ปกครองคือเจ้านายชั้นสูงหรือพระราชวงศ์ที่ถูกส่งจากสุโขทัย หัวเมืองประเทศราช คือเมืองที่อยู่ไกลออกนอกอาณาจักรไป เป็นเมืองที่ต่างชาติต่างภาษา กษัตริย์สุโขทัยจะอนุญาตให้มีกษัตริย์ปกครองเองได้โดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว หากแต่ต้องแสดงความสวามิภักดิ์ด้วยการส่งบรรณาการให้สุโขทัย หากไม่ส่งจะถือว่าแข่งเมืองจะมีการทำสงครามกัน หัวเมืองประเทศราชของสุโขทัยก็ได้แก่ เมืองแพร่เมืองน่าน เมืองหลวงพระบาง อยู่ในประเทศลาว เมืองนครศรีธรรมราช เมืองมาลากา เมืองยะโฮ อยู่ในประเทศมาเลเซีย เมืองหงสาวดี เมืองมอตมะ และเมืองทวาย อยู่ในประเทศเมียนมา ด้านโครงสร้างสังคมและการบริหารราชการของยุคสุโขทัย จากข้อความหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งได้มีการสันนิษฐานว่าในสังคมสุโขทัยมีระบบชนชั้นและฐานันดรศักดิ์ โดยในแนวราบจะเป็นการปกครองระหว่างกษัตริย์ที่ต้องดูแลประชาชน ซึ่งในศิลาจารึกจะเรียกว่าไพร่ฟ้าหน้าใส ส่วนในแนวดิ่งก็ จะแบ่งออกเป็นสี่ชนชั้น ได้ดังนี้พ่อขุนได้แก่ชนชั้นปกครองทั้งหลาย เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในราชอาณาจักร เช่น พระมหากษัตริย์ เจ้าเมืองเป็นต้น ลูกขุนได้แก่ กลุ่มพระราชวงศ์และข้าราชการที่มีหน้าที่ช่วยเหลือ พระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมือง ทั้งที่อยู่ในพระราชสำนักและหัวเมืองน้อยใหญ่ ไพร่ได้แก่สามัญซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ของสังคม ซึ่งในยามศึกสงครามและมีการเกณฑ์แรงงานไพร่เพื่อไปช่วยรบ พระและนักบวชจัดอยู่ในกลุ่มนี้ ทาสคือ คนชั้นที่ไม่มีอิสระในการดำรงชีพ ต้องอยู่ภายใต้มูลนายที่ตนสังกัด แต่อย่างไรก็ตามชนชั้นทาสในสังคมสุโขทัยยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามีจริงหรือไม่ เพราะหลักฐานจากศิลาจารึกไม่ระบุถึงชนชั้นนี้อย่างชัดเจน ระบุเพียงคำว่าข้าซึ่งก็น่าจะหมายถึงทาสในความหมายนี้ด้วย ด้านเศรษฐกิจของยุคสุโขทัย เมื่อพิจารณาถึงทำเลที่ตั้งแล้ว สุโขทัยถือว่าเป็นเมืองที่ได้เปรียบในเรื่องยุทธศาสตร์และการค้า เพราะตั้งอยู่ตรงกลางเส้นทางการค้าที่สำคัญ โดยเชื่อมระหว่างอาณาจักรในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงฝั่งตะวันออก และอ่าวมอตมะทางตะวันตก ทั้งยังเชื่อมระหว่างหัวเมืองทางเหนืออย่างล้านนากับหัวเมืองภาคกลางตอนล่างอย่างอยุธยา และท่าเรือในหัวเมืองทางใต้ จากถ้อยคำในศิลาจารึกหลักที่ 1 บรรทัดที่ 18-21 ระบุไว้ว่า เมื่อชั่วพ่อขุน ซึ่งข้อความดังกล่าวปรากฏว่าสุโขทัยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อน มีการพูดถึงการงดเก็บภาษีจกอก จึงทำให้มีการสันนิษฐานว่าระบบเศรษฐกิจของสุโขทัยน่าจะเป็นแบบเสรี และน่าจะมีการระบบเงินตรามา ใช้เป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะหลักฐานพวกเงินพดด้วงและหอยเบี้ย แต่อย่างไรก็ตามในทัศนะ ของนักประวัติศาสตร์ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าคำอธิบายเศรษฐกิจเสรีดังกล่าว เป็นการอธิบายจากบริบทสังคมปัจจุบัน ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัย นอกจากนี้หลักฐานประเภท เครื่องถ้วยสังคโลกที่เป็นเครื่องเคลือบโบราณ โดยมีการค้นพบเตาเผากระจายอยู่ในสุโขทัย จึงมีการสันนิษฐานว่าเครื่องถ้วยสุโขทัยเป็นอุตสาหกรรมสำคัญของสุโขทัย ซึ่งคงจะเรียนรู้เทคนิคการปั้นและเผาจากจีน เพราะขณะนั้นจีนยังเป็นผู้ผูกขาดการทำและการค้าเครื่องเคลือบประเภทนี้อยู่ ทั้งยังปรากฏว่าสุโขทัยมีการส่งออกไปยังแคว้นต่างๆ ได้แก่ ล้านนา หัวเมืองมาลายู ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่จีนประสบปัญหาภายใน จึงทำให้สินค้าขาดตลาด และทำให้เครื่องขามสังคโลกของสุโขทัยขึ้นมามีบทบาทแทน แต่อย่างไรก็ตาม ในทัศนะของนักประวัติศาสตร์บางท่านกลับแย้งว่า เครื่องถ้วยสังคโลกของสุโขทัยแม้จะผลิตที่สุโขทัยก็จริง แต่อาจจะถูกผลิตขึ้นในช่วงที่อยุธยามีอำนาจและผนวกรวมกลืนสุโขทัยแล้ว ไม่ใช่ยุคที่สุโขทัยเรืองอำนาจ อย่างที่เข้าใจกัน ด้านสาธารณูปโภคของยุคสุโขทัย เนื่องจากสุโขทัยเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ด้วย การรวบเอาหัวเมืองรอบข้างมาอยู่ใต้การปกครองของตน ความเป็นอยู่ในราชธานีจึงคับคั่งและซับซ้อน การจัดระเบียบชุมชนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้การใช้ชีวิตของคนในราชธานีดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ด้วยเหตุนี้จึงมีการสร้างเมืองโดยออกแบบผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีคูน้ำและคันดิน ล้อมรอบตัวเมืองเพื่อประโยชน์ในด้านการใช้สอยและป้องกันศึกสงคราม และเนื่องด้วยจากความสัมพันธ์อันดีระหว่างสุโขทัยและล้านนา จึงทำให้เทคนิคการสร้างผังเมืองสี่เหลี่ยมของสุโขทัยนี้ได้ กลายเป็นแบบให้กับผังเมืองเชียงใหม่ที่สร้างขึ้นมาภายหลังด้วย นอกจากนี้ยังมีการสร้างสีพงหรือทำนบพระร่วง ซึ่งมีลักษณะเป็นเขื่อนดินหรืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองไม่ไกลจากเมืองมาก เกิดขึ้นจากการผันน้ำจากลำธารและแม่น้ำในละแวกนั้น เพื่อกักเก็บไว้ใช้ประโยชน์ในหน้าแล้ง และเพื่อการเกษตรกรรมของประชาชน โดยการเรียกนั้น เป็นการเรียกตามคำในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงที่ได้กล่าวถึง การใช้ประโยชน์จากทำนบกัน หากแต่ยังไม่ละเอียด ถึงขนาดที่ว่าระบุรูปร่างหรือที่ตั้งที่ชัดเจน ด้านศิลปวัฒนธรรมของยุคสุโขทัย หลักฐานสมัยสุโขทัยสะท้อนให้เห็นว่า ทั้งโบราณสถาน ประเภทวัดวาอารามที่ยังคงหลงเหลือในปัจจุบัน และข้อความในหลักศิลาจารึกหลังที่หนึ่งที่ระบุว่า กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันรามอ สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการสร้างพระพุทธรูปปางลีลา ซึ่งถือว่าเป็นศิลปวัตถุที่โดดเด่นของสุโขทัย ทั้งยังมีสถาปัตยกรรมประเภทพระปรางและพระเจดีย์ที่นิยมสร้าง เป็นทรงพุ่มข้าวบีนะและทรงกลมแบบลังกา ส่วนทางด้านวรรณกรรมและภาษาของสุโขทัยที่เป็นที่รู้จักก็คือ ไตรภูมิพระร่วง ซึ่งแต่งโดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่พูดถึงภพภูมิต่างๆของจักรวาล ทั้งยังอิงอยู่กับศาสนาและความเชื่อ ส่วนทางด้านวรรณกรรมและภาษาของสุโขทัยที่เป็นที่รู้จักก็คือ ไตรภูมิพระร่วง ซึ่งแต่งโดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่พูดถึงภพภูมิต่างๆของจักรวาล ทั้งยังอิงอยู่กับศาสนาและความเชื่อ อาณาจักรสุโขทัยมีการเสื่อมอำนาจด้วยหลายปัจจัย เช่น ความแตกแยกภายในของราชวงศ์พระร่วง โดยเฉพาะการแย่งชิงอำนาจของกลุ่มเชื้อพระวงศ์ทำให้สถาบัน กษัตริย์ของสุโขทัยถูกลดความศรัทธา ประกอบกับการที่กษัตริย์ให้ความสนพระทัยต่อการทนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรมมากกว่าการป้องกันราชธานี จึงทำให้อาณาจักรที่เติบโตทางใต้อย่างกรุงศรีอยุธยา ได้เข้าแทรกแซงและค่อยๆ ผนวกกลิ่นสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรในที่สุด ซึ่งนั่นแปลว่าการล่มสลายของสุโขทัยกับการเริ่มขึ้นของกรุงศรีอยุธยาไม่ได้ต่อเนื่องกันเหมือนดังที่เราเคยเข้าใจ ผ่านแบบเรียนชั้นบังคับ เพราะในขณะที่กรุงศรีอยุธยาถูกสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช 1893 ขณะนั้นสุโขทัยก็ยังมีอยู่ ทั้งยังเจริญควบคู่กันมาตลอด อาจจะมีกระทบกระทั่งทำสงครามระหว่างกันบ้าง จนกระทั่งในสมัยของพระนเรศวรมหาราชปี พุทธศักราช 2127 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สุโขทัยเป็นรัฐบรรณาการของกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระองค์ทรงโปรดให้เทครัวโดยการย้ายเมืองจากหัวเมืองทางเหนือทั้งหมด ได้แก่ พิษณุโลก สุโขทัย พิชัย สวรรคโลก กำแพงเพชร พิจิตร พระบาง ลงมาอยู่ทางใต้ร่วมกับกรุงศรีอยุธยา เป็นเหตุให้อาณาจักรสุโขทัยมีการสิ้นสุดอย่างสมบูรณ์ และมีสถานะเป็นเพียงใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยานับแต่นั้นมา ถือเป็นอันสิ้นสุดอาณาจักรสุโขทัย จบบริบูรณ์ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ผู้จัดทำนาย Suttichai Phosrimat รหัสนักศึกษา 66041151152